สวัสดีครับ วันนี้ผมจะไปเที่ยวอำเภอเบตงจังหวัดยะลา และหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ เดินทางโดยสายการบินไทยสมาย จากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ไปลงที่ท่าอากาศยานหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ ตอนนี้เรากำลังบินอยู่ชั้นเหนือเมฆผ่านอ่าวไทย ทางชายฝั่งภาคตะวันออก ในตอนนี้เรากำลังบินอยู่เหนือทะเลอ่าวไทย มองเห็นทะเลสีครามสดใสมากเลยนะครับ สวยงามมากๆนะครับ ท้องทะเล บินผ่านหลายจังหวัดจากสมุทรปราการลงไปทางใต้ ทางชายฝั่งภาคตะวันออก ไปที่อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลานะครับ พวกเราได้เดินทางมาถึงอำเภอเบตง และมากราบไหว้นมัสการ พระมหาธาตุเจดีย์พระพุทธธรรมประกาศ แล้วเราก็ได้เข้าไปในวัดกวนอิมเพื่อไปกราบไหว้นมัสการ นี่คือทางอุโมงค์เบตงมงคลฤทธิ์นะครับ แล้วก็ยังมีตู้ไปรษณีย์ขนาดใหญ่ และหอนาฬิกาประจำอำเภอเบตง ส่วนตู้ไปรษณีย์ก็สามารถส่งจดหมายได้จนถึงปัจจุบันนี้นะครับ เราตื่นแต่เช้าตี 4เพื่อมาชมทะเลหมอกที่อยู่ใจกลางหุบเขา เพื่อขึ้นไปบนสกายวอล์กไปดูวิวทิวทัศน์ ดูทะเลหมอก 360 องศาที่ทะเลหมอกสกายวอล์กอัยเยอร์เวง และสามารถมาดูทะเลหมอกได้ในช่วงพลบค่ำขึ้นไปบนสกายวอล์กอัยเยอร์เวง ก็ช่วงเย็นๆก็จะมีอากาศเย็นสบายนะครับ จุดชมวิวอัยเยอร์เวงและสกายวอล์กอัยเยอร์เวงตั้งอยู่บนเขาไมโครเวฟ ที่หมู่บ้านกม32 ตำบลอัยเยอร์เวง ซึ่งเป็นพื้นที่ตั้งเสาส่งสัญญาณโทรศัพท์ มีความสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลาง 2,038 ฟุต สามารถดูทะเลหมอกได้ทั้งทางทิศตะวันออกและทางทิศตะวันตก มีอากาศเย็นสบายตลอดทั้งปีนะครับ ตอนนี้เราได้มาถึงอุโมงค์พีระมิด ได้เห็นต้นไม้ต้นไทรต้นใหญ่อายุพันปี นี่เป็นต้นไม้เก่าแก่ขนาดใหญ่ ยืนคู่กับธรรมชาติมีอายุยาวนานน่าอัศจรรย์ ส่วนตรงนี้ก็คือด้านหน้าของพีระมิดที่จะเข้าไปดูข้างในถ้ำนะครับ แล้วเราก็เดินทางไปเที่ยวต่อที่สะพานโต๊ะกูแช ซึ่งเป็นสะพานข้ามทะเลสาบทานโตของป่าฮาลาบาลา เพื่อนั่งเรือ ชมวิวทิวทัศน์สอง ข้างของทะเลสาบแห่งนี้ ในส่วนของทะเลสาบแห่งนี้ก็ จะอยู่ บนเขื่อน บางลาง หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าทะเลสาบ ฮาลา บาลา ได้นั่งเรือชมวิวทิวทัศน์แล้ว ท่านจะเห็นทะเลสาบสีสวยสดใส มีทิวเขา เป็นธรรมชาติ สองฟาก ของทะเลสาบ เห็นแล้วสวยงามประทับใจ นั่งเรือเย็นสบาย นะครับ ในบางช่วง ท่านก็จะเห็น ตอไม้ที่ตายแล้วนะครับโผล่มาบนเหนือทะเลสาบ ต้นไม้นี้ก็ ความสูงก็ประมาณ 3-40 เมตรนะครับ ก็ พอโดนน้ำแล้วก็จะตายแต่ก็ยัง มีโผล่มาเป็น กลุ่มๆดูแล้ว เป็นธรรมชาติดีมากเลยนะครับ ส่วนน้ำในทะเลสาบเขื่อนบางลางนี้ก็จะใช้ประโยชน์ให้แก่อำเภอ ธารโตจังหวัดยะลานะครับ แล้วพวกเราก็ได้นั่งเรือไปถึงเกาะทวด และได้ขึ้นไป กราบไหว้ขอพร ทวดบูเกียะ ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ประจำทะเลสาบ ฮาลาบาลาแห่งนี้ แล้วพวกเราก็เดินทางกลับไปที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ เพื่อไปกราบไหว้พระพุทธมงคลมหาราชซึ่งเป็นพระพุทธรูปขนาดใหญ่ ประดิษฐานบนเขาคอหงหันหน้าพระพักตร์ไปทางอำเภอเมืองหาดใหญ่ แล้วเราก็ได้ชมพระอาทิตย์ตกดินอย่างสวยงาม แล้วพวกเราก็เดินทางต่อหลังจาก
นี้ได้มาชมสถานที่ลิวง
อาหารมื้อเช้า ไปที่ทะเลสาบ ลิวง แดนจะนะจังหวัดสงขลา
ของอำเภอจะนะ
ลิวงเป็นหมู่บ้านเล็กๆอยู่ในเขตอำเภอจะนะจังหวัดสงขลา
สวยมากๆน้ำ ใส
ซึ่งเมื่อก่อนก็จะเป็น
คราม น้ำใสคราม
พื้นที่ บริเวณนี้ ทำสัมปทาน เหมืองแร่ดีบุก
มีทิว
ต่างๆมายาวนาน
สนต้นสนเรียงราย
หลายร้อยปี แต่ในปัจจุบัน มีการ
มากๆ
ฟื้นฟูพื้นที่และหยุดการทำเหมืองแร่ เพื่อพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศ ดูธรรมชาติ อย่างสวยงาม มีป่าสน มีน้ำเขียว ใส สวยงาม มากเลยครับ หลังจากชมความงาม ที่ทะเลสาบลิวงเราก็เดินทาง ไปที่สนามบินหาดใหญ่ เพื่อเดินทางกลับ ไปที่ กรุงเทพ นะครับช่วงนี้ก็จะพาท่านชมบรรยากาศ
หมายถึงว่าถ้ามันหล่นลงมา
จากบนเครื่องบินในยามค่ำคืน ดูบรรยากาศสวยงามนะครับ ก่อนที่เครื่องบินจะ landing สู่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ ขอให้ทุกท่านช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิป และขอให้ท่านดูแลรักษาสุขภาพของท่านด้วย สวัสดีครับ
Cabin crew, prepare for landing.